Relax หลับตาลงเบาๆ ผ่อนคลายร่างกาย นั่งให้สบาย และขอให้คุณสร้างมโนภาพว่า ตัวเองกำลังอยู่บนเกาะกลางทะเลในประเทศเขตร้อน มีต้นกล้วยและพืชพันธุ์สวยงามมากมาย คุณเดินไปตามทางลาด ลงไปสู่ทะเลสาบน้ำเค็มสีคราม ที่โอบล้อมด้วยต้นมะพร้าว แสงแดดส่องกระทบผืนน้ำ คุณก้มลงหยิบก้อนกรวด และเขวี้ยงมันลงไปในทะเลสาบ จากนั้นเฝ้ามองดูการแผ่ขยายของวงกลมในน้ำที่เกิดจากแรงกระทบของกรวดเหล่านั้น ไม้ดอกนานาพันธุ์งอกงามอยู่ทุกซอกทุกมุมทั่วบริเวณ อีกทั้งกลิ่นหอมรันจวนใจของเหล่าพืชพันธุ์ยังอบอวลขึ้นไปในอากาศ คุณมองเห็นหน้าผาสีขาวชันที่สูงขึ้นไปสู่ท้องฟ้าสีคราม เมื่อคุณเข้าใกล้หน้าผาอีกสักนิด คุณก็เห็นทางเข้าถ้ำในผานั่น คุณจึงตัดสินใจเดินเข้าไปเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง เมื่อเข้าไปจนเกือบสุดทาง คุณก็พบซากปรักหักพังของหินแกะสลักที่ดูจะโบราณเสียเหลือเกิน และอยู่ดีๆ คุณก็รู้สึกอยากเดินลงไปด้านล่างบ้าง คุณจึงค่อยๆเลียบและไต่บันไดหินลงไปอย่างช้าๆ และคุณก็รู้สึกได้ถึงความสบาย เมื่อฝ่าเท้าของตัวคุณสัมผัสกับพื้นผิวของหินเหล่านั้น และคุณก็ค่อยๆนับถอยหลังในใจ เริ่มจาก สิบ เก้า แปด เจ็ด ถึงตอนนี้คุณก็รู้สึกผ่อนคลายลงระดับหนึ่ง ต่อด้วย หก ห้า สี่ คุณเริ่มสงบจิตสงบใจและสูดลมหายใจได้เต็มปอดขึ้น และจบที่ สาม สอง หนึ่ง เมื่อก้าวลงมาถึงพื้น ห้องขนาดใหญ่รอคุณอยู่ ห้องนั้นว่างเปล่าและมีแสงสลัวสลัว ลิฟต์ทั้งตัวทำมาจากกระจกแก้วใสเรียบเงาสะท้อนประกายวับ อีกทั้งคุณสามารถมองทะลุไปเห็นฉากข้างหลังได้อย่างชัดเจน สิ่งที่คุณกดปุ่มเห็นคือผนังถ้ำและรูปแกะสลักโบราณบนหินจำนวนมาก สีทองบนแผงบังคับและลิฟต์ก็เคลื่อนที่ลง เช่นเดิม คุณนับถอยหลังในใจ สิบ เก้า แปด และลิฟต์ก็เคลื่อนลงทีละชั้นชั้น คุณเริ่มรู้สึกว่าแรงกำลังของตัวเองลดน้อยถอยลงทุกที เจ็ด หก คุณผ่อนคลายและสงบลงเรื่อยๆ ห้า สี่ สาม คุณผ่อนคลายลงไปทุกที สอง หนึ่ง และคุณก็ค่อยๆเดินออกมาจากลิฟต์อย่างช้าๆ แม้ว่าคุณจะผ่อนคลาย แต่อีกมุมหนึ่งก็ถูกปลุกเร้าให้เปิดรับข้อมูลใหม่ที่จะผ่านเข้ามา เมื่อคุณก้าวเข้าไปเหยียบในห้องขนาดใหญ่ของถ้ำ ที่นั่นก็มีแสงสว่างมากพอให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน ขณะที่คุณเดินผ่าน คุณเห็นฉากผนังที่คุณเคย ทุกภาพบนผนังบอกเล่าเรื่องราวของตัวคุณ ในแง่มุมของความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันไป เมื่อก้าวเข้าไปใกล้ยิ่งขึ้น เพื่อมองภาพเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง ก็สะดุดตาอยู่ที่ภาพภาพหนึ่ง ลองดูสิคะว่า ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ ภาพภาพนั้นเล่าเรื่องราวตอนไหนของชีวิตคุณ เนื่องจากในเวลานี้คุณกำลังบำบัดอดีตการที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบัน การหยั่งรู้ในที่นี้ของคุณจะบ่งบอกถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดแบบแผนการดำเนินชีวิต อันไม่น่าพึงใจที่ปรากฏอยู่ ภาพภาพนั้นแสดงถึงรากเหง้าของสาเหตุที่ทำให้คุณไม่มีความสุขในตอนนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าไม่มีภาพใดๆแล่นเข้ามาในหัวคุณทันที รอสักพัก เดี๋ยวก็มีค่ะ และขอให้คุณนำภาพนั้นติดตัวมาด้วย ต่อจากนี้คุณมีหน้าที่บำบัดแบบแผนชีวิตที่ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์นัก มีคำหรือวลีใดๆแล่นเข้ามาในหัวที่เกี่ยวพันกับปัญหาในรูปภาพที่คุณถือมาด้วยหรือเปล่าคะ เอาล่ะ ตอนนี้ขอให้คุณเดินไปตามทางที่ทอดยาวระหว่างกลางประตูสองด้าน คุณกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องที่อยู่ตรงสุดทาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ขยะความคิดของคุณทั้งหมดถูกกองเอาไว้ มีเพียงความคิด ความทรงจำและความรู้สึกด้านลบเท่านั้นที่ถูกเก็บไว้ที่นี่ สิ่งที่ถูกเก็บไว้ที่นี่ได้แก่ ความรู้สึกเสียใจ ความโกรธแค้น และความเจ็บปวด นอกจากนี้อาจจะมีขยะอันเป็นที่หมักหมมของความเกลียดตัวเอง หรือพฤติกรรมด้านลบที่คุณอยากจะกำจัดออกไป ความคิดด้านลบทั้งหมดนี้จำเป็นจะต้องถูกโยนทิ้งไป สิ่งต่างๆที่ขัดขวางการก้าวหน้าในชีวิตของคุณได้ถูกรวบรวมไว้ที่นี่แล้ว เอาละทีนี้ลองมองไปรอบๆสิคะว่า ห้องนี้มีลักษณะอย่างไรบ้าง มันสกปรกและเต็มไปด้วยกองขยะกับหยักไย่ทั่วทั้งห้องเลยใช่ไหมคะ หรือว่าสะอาดและเป็นระเบียบดี เมื่อมองไปที่กำแพง ก็พบว่ามีปล่องขยะขนาดใหญ่ติดอยู่ ที่ด้านล่างของปล่องมีพลังงานเลเซอร์อยู่ และคุณก็รู้ว่า ขยะใดที่หล่นลงไปสัมผัสกับพลังงานดังกล่าว จะสลายในทันที หันมามองรูปภาพของตัวเองที่ถือติดตัวมาด้วยสิคะ ตั้งคำถามในใจว่า ภาพภาพนี้บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกอะไรของคุณอยู่ ความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ความกลัว หรือความกังวลในเรื่องความขัดแย้งกับพ่อแม่ หรืออื่นๆ มองไปรอบๆ และให้ความสนใจกับถุงขยะที่เก็บรวบรวมความเจ็บปวด อันเกี่ยวโยงกับภาพในมือของคุณ สร้างมโนภาพว่าตัวคุณเองหยิบถุงนั้นขึ้น แล้วโยนทิ้งมันลงไปในปล่องขยะ ตอนนี้ภาพในมือคุณหายไปแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และกำจัดขยะทั้งหลายในห้องนั้นให้สิ้นซาก รับรู้ว่าขยะเหล่านั้นจะกลายเป็นผุ่นผงที่จะสะสมอยู่ใต้พื้นโลกต่อไป ระหว่างที่กำจัดขยะออกไป คุณอาจสัมผัสได้ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายใกล้โล่งสบายขึ้น และห้องนั้นก็กำลังจะดูสะอาดตาและเป็นระเบียบขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณยังทำมันไม่ได้ในตอนนี้ หรือมีอะไรขัดขวางอยู่ ไม่เป็นไรนะคะ หยุดมันไว้ก่อน บางทีคุณอาจยังไม่พร้อม ทำเท่าที่ทำได้นะคะ เมื่อคุณพร้อมจะก้าวต่อไป ก็ขอให้เดินจากห้องนั้นมา แต่อย่าเดินทางกลับเส้นทางเดิมนะคะ ขอให้มองไปอีกด้านหนึ่ง คุณจะเห็นประตูอีกบานหนึ่ง ซึ่งเมื่อเปิดออกมาแล้ว ก็พบว่ามีทางลาดลงไปในสระน้ำที่สะอาดใส ขอให้คุณถอดเสื้อผ้า และไถลตัวไปตามทางลาดลงไปในสระน้ำที่อบอุ่น ทันทีที่กายคุณสัมผัสผิวน้ำ คุณก็รู้สึกได้ถึงความสงบและความสบาย จุดที่ยืนอยู่นั้นน้ำช่างอบอุ่นเสียเหลือเกิน คุณรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายและความปลอดภัย การสูดลมหายใจของคุณในตอนนี้ ทั้งช้าลงและเต็มปอดขึ้นกว่าเดิม ญาณหยั่งรู้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการจัดระเบียบแล้วล่ะค่ะ ในขณะที่นั่งอยู่ในสระน้ำอุ่น คุณก็สามารถสร้างมโนภาพของคนในอุดมคติที่คุณอยากจะเป็นได้ ลองมองหาคุณสมบัติเด่นๆในตัวคุณเอง ที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจว่าสามารถกลายเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้ ดูสิคะ ถ้าคุณรู้สึกกดดัน เขินอาย หรือรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงความคิดนั้นเสีย มองภาพตัวเองให้เป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่มีความสุขและความมั่นใจเต็มเปี่ยม สัมผัสความรู้สึกที่ได้รับในทันที สร้างมโนภาพตัวเองที่ยืนอยู่ตรงกลางของรัศมีที่เปล่งประกายและมีความสุขอย่างน่าอิจฉา สร้างมโนภาพความว่างเปล่าในตัวเองว่ากำลังได้รับการเติมเต็มด้วยลำแสงสีทอง ถ้าคุณต้องการมุ่งความสนใจไปที่น้ำหนัก ก็ขอให้คุณสร้างมโนภาพตัวเองที่มีรูปร่างได้สัดส่วน แข็งแรง มีความสุข และสง่างาม คุณสามารถหยุดพฤติกรรมเลวร้ายต่างๆได้ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกินมากเกินไป หรือพฤติกรรมทางอารมณ์ของคุณ เช่น ตอนนี้ฉันมองโลกในแง่บวก มีความสุขและแข็งแรงสมบูรณ์เป็นต้น แต่ให้คุณพูดประโยคใดๆที่จะส่งผลให้เกิดความมั่นคงในขั้นต้นก่อน เช่น ฉันกำลังเลิกการกินอาหารไม่เลือก ฉันกำลังเลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงร่างกายและจิตใจเท่านั้น หรือประโยคใดๆที่ประกอบไปด้วยคำที่บ่งบอกถึงโลกที่สวยงาม พูดและซึมซับประโยคเดิมๆ ซ้ำๆ ถ้าคุณต้องการกลายเป็นคนที่มีสุขภาพอย่างที่ฝัน คุณอาจพูดว่า ฉันกำลังเลิกสูบบุหรี่ หรือฉันกำลังเลิกดื่มเหล้า ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์และมีความสุขดี และอย่าลืมสร้างมโนภาพตัวคุณที่สุขภาพดีโดยสมบูรณ์แบบด้วยนะคะ รักษาการให้ความสำคัญกับมโนภาพ การพูด และการนึกคิดประโยคที่จะนำไปสู่ความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณ ถ้าความคิดนึกในจิตใจของคุณเตลิดไป ก็ขอให้เรียกมันกลับมาที่เดิม เมื่อคุณรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับการแช่กายในสระแล้ว ก็ขอให้เดินขึ้นมาจากสระ คุณจะเห็นว่ามีผ้าชัดตัวผืนนุ่ม และเสื้อผ้าแสนสะอาดรอคุณอยู่ ไม่ต้องกังวลกับทางลาดที่คุณปีนลงมาหรอกค่ะ เพราะถ้าลองมองไปตรงหน้า คุณก็จะเห็นลิฟต์แก้วตัวหนึ่งรออยู่อีกด้านหนึ่งของห้องเล็กๆที่คุณยืนอยู่ คุณเดินเข้าไปในลิฟต์ โดยตั้งใจจะขึ้นไปถึงชั้นสิบ ในระหว่างที่ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นไปทีละชั้นชั้น คุณก็นับชั้นตามมัน และก็รู้สึกได้ว่าตัวเองกระปรี้กระเปร่าและมีพลังวังชามากขึ้นทุกที หนึ่ง สอง สาม